สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้าท้องฟ้าแจ่มใส ทำกับข้าวกินครับ ย่างมะเขือเผา มะเขือยาว ลูกใหญ่ๆ ซื้อมาหลายลูกครับ วันนี้ย่างสี่ลูก จะทำซุปมะเขือยาว ซุปมะเขือยาวแซ่บๆ สวัสดีตอนเที่ยงครับ ตอนเที่ยงมีกับข้าวอะไร ไปดูกันเลยครับ ตอนเที่ยงมีเมนูแซ่บๆ ครับ เป็นแกงปลา แกงปลาใส่ผักกวางตุ้ง ใส่ผักกวางตุ้ง ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ไม่ลืมใบแมงลักครับ เพราะว่าใบแมงลักใส่แล้วหอม ใบแมงลัก ใบมะกรูด ตะไคร้ ปรุงด้วยก็น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำปลาร้าครับ ขาดไม่ได้ อันนี้ไม่ใส่มะเขือเทศครับ ใส่พริกด้วยครับ พริกไม่ใส่เยอะ ไปนิดๆ หน่อยๆ แล้วก็เป็นเมนูซุปมะเขือยาวครับ มะเขือยาวย่างจนสุกครับ ย่างจนสุกแล้วก็ว่าตำครับ ใครที่ชอบละเอียดก็ตำให้ละเอียดครับ อันนี้ยังเป็นเส้นอยู่ครับ บางคนก็ใส่พริกหยวกเลยครับ เพราะว่าไม่ชอบเผ็ด ใส่พริกหยวกนิดนึง ใส่พริกชี้ฟ้านิดนึง หรือว่าจะใส่พริกกะเหรี่ยงก็ได้ครับ ผักวันนี้ก็มีผักสะเดา ผักสะเดา ผักกาดขาว แตงกวา แล้วก็มีผลไม้ ชมพู่สองลูก แซ่บๆ ด้วยกันครับวันนี้ ซุปมะเขือยาวอร่อยดีครับ รสชาติหวานๆ คั่วพริกก่อนแล้วก็มาตำ ตำครับ ถ้าไม่คั่วก็ย่างไฟก็ได้ครับ มีหลายทางให้เลือกครับ ย่างไฟ หัวหอม กระเทียม ปรุงก็ใส่ต้นหอม น้ำปลาร้า ผงปรุงรส น้ำปลาครับ แซ่บด้วยกัน อร่อยมากครับวันนี้ ปลานิลตัวใหญ่ๆ ปลานิลก็ไปซื้อมาจากตลาดครับ ซื้อมาไว้ทีละกิโล 2 กิโลไว้ครับ บางวันก็ย่างไว้ด้วยครับ ย่างไว้ ตากแดดไว้ก็มี วันนี้คนมากินข้าวกันเยอะครับ แถว นั่งแถวใกล้ๆ กันครับ กินใครกินมัน เอาที่สบายใจ แซ่บครับ บางคนก็ห่อมาครับ ผักสะเดาขมดีครับ ไม่ขมมากครับ กินอร่อยกับน้ำพริกอร่อยดี วันนี้ปลาไม่ค่อยเยอะครับ สองสามชิ้น น้องเหมียวก็ได้กินอยู่ครับ ผักกวางตุ้งอร่อยมากครับ หน้าหนาวผักกวางตุ้งอร่อยดี ต้นหอมก็อร่อยดี มันแกงใส่ปลา แซ่บครับ ซุปมะเขือยาว รสชาติมันหวาน หวานมะเขือ หวานแบบธรรมชาติ แซ่บมากครับ ผักกาดขาว ผักสะเดากินกับซุปมะเขือยาวแซ่บมาก แตงกวามีลูกเดียวครับ อร่อยดี แตงกวา กินทั้งเปลือก มีประโยชน์เยอะ ซุปมะเขือมองไกลๆ เหมือนลาบหมูครับ อร่อยมากครับวันนี้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ